เอาแม่นผู้ใดมาเปิดเพลง
โอ้
โอ้ยอีตานี่ภาษาอังกฤษ
โอ้เพลงได้อยู่ลุงป้ามาแล้วเดิน
นู่นคุณนายเต้นมาเลยนะ
มาบอกน้ำหน้ามาช้าขวยมดแดง
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> ถ้ามาตอนแรงหังต่อ <laughs>
สวัสดีค่ะคุณมานพ
เนี่ยได้เก้าอี้หัวหอมที่มันคักขนาดได้เก้าอี้หัวหอมนั่งสบาย
เขาเจ้าแนมหยังเฮาวะ
จังหวะ
แนมว่าห้าสวยตัว
ต้องไปหาซื้อมา
แนมไม่กูบ่
ก็แนมไม่เอื้อยน่ะ
<laughs> สวัสดีคุณเอื้ออัญชลีค่ะ คุณเพนสวัสดีค่ะ คุณเพนสี
ป้ามากินข้าวก่อน
คุณน้ำตาล ขอบพระคุณค่ะ คุณเพนสี คุณมาลี คุณย่ายังสาวมุกนี้
กาแฟได้แล้วเนาะ
ได้ไว้ไปเล่นกับสองหูเด้อจ้าว่าสันคำแจกมากกว่านัง <laughs> ถ้าพันหาถ้าหาพันนั่งตรงใดว่าสันโอ้ยถ้าถ้าห้าพันมานั่งในกลางใจหนูเลยค่ะ <laughs> คุณประนอมสวัสดีค่ะ
อืม
คุณกัลยาณีสวัสดีค่ะ
แดดแล้วอ๋อ
โอ้เงิดระบบไหม
เบิดมืออะไรมาเนี่ย
กลับก็ได้บอก
ระบบใหม่รูปแบบใหม่ ใช้ใช้ให้ถูกไม่ใช่ไปเสียบกาแฟ
ครับสวัสดีคนเลยเด้อนะครับ
โง่ตั้งนานบ่
โง่ดักดานตั้งนานนะคะ
โง่ตั้งนานนี่คอยใช้อย่างนี้บ่
สวัสดี
เออเขาให้ใช้แบบนี้
เออ
เมียเขาว่าอยู่
มันเป็นไมลอยที่แถมมากับกาแฟ
เออโอ
เบียก็ว่าอยู่ว่ามัน
้
เมียเขาว่าอยู่ไม่อันนี้คือ
กลับไปแล้ว
อ้าวทำไมไม่ขึ้น
ใส่ผิดเนาะเรา เออไปเห็ดผิดมาตั้งนานนะเนี่ย
โอ้โหโง่ตั้งนาน
สวัสดีคุณ
อืม
เอาไป
พรพิมล
อ่านั่งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นกาแฟเฉยเลย
ก็อีกแก้ว
คุณอัมภัยสวัสดีค่ะ
โอ้ยปวดขาอีกแก้ว
จ้าพี่อ่านไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะเขาเป็นอากาศธาตุสำหรับเรา <laughs> คนดีมาพอผีบ้ากันสิประมาณนี้แหละพี่น้อง
อุ้ย
อืม
อืม ผีบ้าผีบ้ากับหมาว่อนบ่มีไผย่านไผดอก
อืม
แม่สีบอกว่ากิตติภพซื้อลูกได้อ๋อ กิตติภพนี่ซื้อลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นแม่สีกับแม่สีในใส่ใส่ใส่
อ่ะบ่าวหอม
ซื้อใส่อีหยังเนาะ
สัมภาษณ์มา
ใส่ใส่ซื้อลูก
สองนาทีเด้อของคอยนะ
คนด้านนะครับด้านนั้นนะครับหนึ่งพันแปดร้อยไลค์นะครับ
อืม
สวัสดีจ้าสองหนุ่มที่ระเบียบบอกนะคะ
ด้านนั้นบาเบียหน่อยนะครับ สวัสดีจ้าบาเบียและทุกคนสวัสดีครับ
คุณนิตยาสวัสดีค่ะคุณซัมซุงสวัสดีค่ะ คนสวยคือตลกแท้ว่าซันคนสวยก็คือคนสวยนะคะ
นี่นะดูครับผม ดูน้องอรัตนาใช้ใหม่พิเศษ เพราะว่าพากันโง่ตั้งนานต้องใช้ให้ถูกแบบนี้
แอน เขาแถมไม่ลอยมาให้เขาพักกันจักใส่เอาไปดูดกินกาแฟเซ้ยมาตรฐานตลอดทีมงานจำลองเมืองศิลป์
โอ้ไม่ลอยเขาให้มากกับกาแฟแต่ดนแต่นาน
ฝ่ามาเด้อมื้ออื่นนั่นก็กินกับปูเบิดที่จากเด้
อ่ะ
ดันดัน
บ่าวหอม
ครับ
เดี๋ยวก็สิบ่ได้ไป
ผมกำลังตัดคลิปสวัสดีครับอยู่กับช่องบ่าวหอมศรี
หึงเฮเลยแล้วสัมภาษณ์
พูดแก่วันที่
ยันนะครับวันนี้
กินแล้ว
หกบ่หกกับเจ็ดเด้อ
วันนี้มาอยู่หน้าศาลเหมือนเดิมเลยครับผมเป็นวันที่สี่แล้วอยากจะคุยกับ
บ่เปลี่ยนถมดิน ถมดินวันพรุ่งนี้
ป้าจำนองบ่
ว่าจะถามนานแล้ว
สุสวัสดี
วันอาทิตย์ก็
ที่ที่จริงผม
ค่ะน้องนาง
ผมเคยถามป้าสมัยผมมาแรกๆนะอยู่ที่กกอก
คนสวย ป้า ค่ะ
ว่าป้าเปิดเป็นคนเปิดเผยป้าจำลองเนี่ยโอ้ยค่อยเคยเข้าอยู่ป่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เปิดเผย
ผมก็เลยอยากถามวันนี้ว่าไปทำอะไรอยู่ป่าสาเหตุที่เข้าป่า
สวัสดีคุณสมบัติ
สมัยโน้น
อ๋อ
สวัสดีนะคะ
ตั้งแต่ปีพศใดครับ
ทำไม พอโซมา
โดนบ่
สพพอโซมาสามหาง
อ่าอย่าลืมนะคะ
ฮะ
อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชามาดิซีด ทีซีสกิน
พอโซมาสามหาง
รีอากาแฟกกอกลูทินแซด
หมาสามหาง
อืมตอนนี้ก็ไม่หมาเหลือหางเดียว
บายมั่งมีนะคะทุกคนเนาะ
บ่
ให้ได้เลยออกบ่ให้
เอา เข้าป่าไปอยู่ในป่าเลยบ่ครับ
ให้
เออ ไปอยู่ในป่าเลย
ให้จังไดก็เป็นคือเก่านั่นล่ะ
มาเอาแล้ว ที่แรกก็อยู่ในบ้านอยู่
แห้งให้แห้งแต่แห้งแต่
เออ
เอาเป็นยังขึ้นเด็กเข้าไป
ปวง
เอาสมัยนั้นมันพื้นที่สีแดง
บ่
ถ้าไม่ไปก็
โอ้ยมาอีกแล้ว
ก็ต้องได้ไป
พ่อใหญ่อันนี้เจ้าอย่าเข้ามาหาข่อย
เขาพักเฮาบ่
ฮะ
ก็ยังว่าข่อยบ่ได้ฮู้จักกันกับ
เขามันเป็นอะไรขึ้น
ค่อยได้ไปตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี
เจ้า เออ
บ่
พุ่น
พ่อแม่ก็ไปนำ
พ่อแม่เขาก็อยู่บ้านแม่เสียชีวิต
บ่
เฮาบ่ฮู้จัก
แล้ว
อ๋อ
กัน
เหลือแต่พ่อพ่อก็ไปเหมือนกัน
อืม พ่อก็ไปก็เริ่มตามพ่อไปบ่
บอพ่อเขาไปทีละไปทีหลังยายไปก่อน
บ่โอ้
เฮาบ่ฮู้จักกันเฮาก็
เอาเป็นหยังป้าคือเด็กไปก่อน
เฮาก็บ่ต้องมา
ไปเพราะว่าอ่าอยู่กับมันมันไม่มีข้าวกินได้มันเป็นกินกอยกินมันเนาะสมัย
มาหากันดอกเนาะ
อืมโอ้
นั้นน่ะ ยายก็เลยออกไปอยู่
ป้าอยู่บ้านกกอกบ่ที่แรก
บ้านคนบุญ
นี่นี่คุณซัมซุงบอกสวัสดีจ้าสองหูว่าซั่น
กวนบุญอ๋อโอ้ไม่แม่นกวนบุญมันชื่อดังเนาะ
เออ บ้านคนบุญ
อืม
แม่ก็
ทำไม่
ยายก็ไปอยู่แต่ป่า
ทำ
สิบแปด
แต่
ไม่เป็น
ปี
สิบเอ็ดปี
ให้เขาเปลี่ยน
ไปเป็นสาวอยู่ในพุทธ
ให้เขาบอกไม่เป็นไรใช้
อืม ไปเป็นสาวอยู่แต่
ปาด
ไปเถอะ
พุ่นเลย
โอ้โห
ลองได้ไปหันท่านพี่ว่าสันลองอีหยัง
เข้าไปแล้วไปเฮ็ดหยังแหน่ตื่นนอนนอนแนวใดอยู่ในป่าเนี่ยในถ้ำในหยังนี่บ่
ขอบคุณเอฟซี ทั้งหลาย
อ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายแฟนหญิงแฟนชายคู่หูเรือ
เราก็ไม่รู้มันเป็นเด็กน้อยเนาะแต่มัน
อ๋อ
คุณที่เมตตา
มี อ่า พี่อันเขาเป็นพี่ผู้สาวคนหนึ่งเขาก็
สวัสดีคุณเจนศิลา
อืม
เขาก็มาผูกเปเราก็
คู่หูนั่นแม่
อืม
ขึ้นเปไม่ได้
ว่าสัน
เขาก็อุ้มขึ้นแล้วก็
คู่หูลองบ่ท่านได้
อ๋อ
ผูกเปเขาก็เฮียนให้ผูกเปแล้วบัดนี้ก็
ท่านจักว่า
อ๋อ
เขาก็ผูกได้ผูกได้ผูกได้ล่ะ
ลองบ่ได้จักเทื่อต้องแต่งขันห้าขันแปดมาหาครูบาอาจารย์ก่อน
เอาแล้วก็ พอดีใหญ่มาใหญ่มากะเขาก็เอายายไปเฮียนหนังสือ
ขอบคุณที่คุณ
อืม
พอดีเฮียนหนังสือ
เมตตา
เอามีเรียนหนังสือบ่เนี่ย
ต่อนะ
เมตตาที่
ก็ได้
มีแบบเจ้านี่เรามาเฮียนแบบนี้ล่ะ
ท่านให้มาตั้งยี่สิบบาท
สาเหตุที่ร้องบ่ได้
อ๋อ
อืม
จักเทื่อคือ
อยู่นำกันเป็นกลุ่มหลายคนอยู่บ่
ต้องมาหาครูบาอาจารย์ซะก่อน
หลายคนอยู่
บ่
ผู้
เป็นกองทัพ
เป็นกองทัพ
เออ
อืม
มีมีบ้านมีซุ้มมีหยัง
บ่มี
บ่ผมเห็นเคย
ศิษย์บ่มีครูมัน
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเห็น
ไม่มีบ้าน
ไปเห็นโพงเห็นหยังนะเป็นหม่องแปลนโดดเติดไป
ศิษย์
ไม่มีบ้านหรอก
ซุ่มอยู่ใน
ระเบียบ
บ่
แล้วก็เป็นบ้านเคลื่อนที่
คุณครูบ่มีผิด
บ่อ๋อ
มีเปอองใครอองมันอืม
บ่
ไปถึงที่ไหนว่าเราจะตั้งรกราก
มาให้มาให้อาจารย์
เอาแต่ละมื้อ
ไว้อยู่
ถ่ายรูป
นี่ย่างไปหันไปนี่บ่
ยัง
ย่างกูมื้อ
เบิ่งแน่พี่สุตาครูเพิ่
ย้ายไปตลอดที่มอง
อ๋อย่าง
นบ่ร้องดอก
อยู่นะ
โอ้โห
เมื่อคืนคืนนี้ก็นอนตรงนี้บ่นอนแล้วมื้อนี้ก็
สวัสดีคุณสุเบียนคุณสมหมายสวัสดีค่
ย้ายไปใหม่เต็
อ๋อ
ย้ายไปเรื่อย
ะ
อ๋อส่วนมากก็ผูกเปนอนในป่าในในถ้ำในนี่บ่
ๆเออเออ ในถ้ำก็บ่ค่อยนอน
กุ้งกุ้ง
นอนแต่ นอนแต่ในเปยายนะ
จะเฮ็ดอิหยังจะเฮ็ดจังซี่บ่
มีเวรมียามบ่ครับยามคืนอ๋อ
มี มี
จังซี่บ่
มีคือกัน
แม่ยิงนำกันเท่าใดคน
แม่ยิงกับหลายเป็นกองทัพพู้นแหล้วแม่ยิงกับผู้ชายก็ตั้งหากได้อยู่ต่างหาก
บ่โอ้โฮ อยู่เทิงภูพานเรานี่บ่
อิ่มแล้วก็หิวนอนเด้อบัด
อืม อยู่แถวภูผาแอกแล้วก็แถวบ้านพังแดง
อ๋อ
แล้วก็พุ่นก็มีแถวอันอหย่างวะเมืองเลยอะ
บ่โอ้มามาทางไกลก็มี
เขาใหญ่อะ โอ้บ่แพ้คำมันทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนาะสมัยนั้นเนาะ
ครับ
ต้องมีค่ายอ้อเนาะ
อืม
และ
ใหญ่ว่าซั่นแม่นๆ
ชีวิต
ป้าได้เคยเห็นไอ้ผู้ที่จัดตั้งนี่
แต่งค่ายอ้อเด้ เอา
ที่ชื่อดังๆว่าจิตรภูมิศักดิ์เตียงศิริขันธ์เคยเห็นบ่ครับ
ต้องต้องเอาค่ายอ้อมา ต้องยกขันค่ายอ้อให้คุณให้ครูเด้
โอ้อันนั้นน่ะ มันมันเป็นลายกลุ่ม
บ่
กลุ่มกลุ่มยายนี่มันเป็นคนมาแต่ประเทศจีน
ต้นอ้ออยู่ไหนมวนกุ๊บ
บ่โอ้
เออหัวหน้าเพิ่น
โอ้โฮ
<laughs>
น่ะ
อ๋อ
สวัสดีพี่สาวมาแล้วนะคะ
เว้าจีนบ่
พี่นุชของเรามาแล
ก็ว่าว่าจีนมั่งว่าไทยมั่งเขาก็ต้องเรียนสองภาษา
้ว คุณป๊อกสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อืมเห็นอยู่กลุ่ม
บ่ คนดังๆที่อยู่คุมื้อนี้
ว่าสวัสดีค่ะ
บ่ได้อยู่ในกลุ่มป้าบ่
โอ้เขาเขาเสียชีวิตไปแล้ว
บ่อ๋อเพราะว่าคุมื้อนี้ผมเห็น
นะ
อยากนอน
ยังเหลือไผน้อ
แล้วเจ้าแต่งพิซซ่าไปได้บ่ครูบา
ก็
อันที่เขาตั้งอยู่แถวเลาะบ้านเฮานี่เครือข่ายเฉยๆ
ไม่เอาไม่อยากกินพิซซ่าครูบาอิ่มแล้ว
ของแท้อยู่ประเทศจีนพูน
บ่อ๋อ บ่อ๋อ
ครูอิ่มแล้วครูบ่อยากพิซซ่า
อืม
มันมีภู
เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืมมีเขาภูพานมีเขาเอ่อนี่นะ
อืม
บ้านก็ถูกจับผลักดันให้เป็นทางโน้นหมด
อืมใช่ ใช่ถูก
เพราะโดนข่มเหง
อืม
อย่างแกนี่ป้าแกไปจังอยู่หน่อยอาจสิบ่เป็นตามอุดมการณ์น่ะบ่ฮู้หยังเนาะ
อืม อืม
อืมแต่ว่ามันได้ไปอยู่
นะพ่อถ้าพ่อไอ้แพมตากระจ้อนน่ะก็เป็นเป็นน้องพ่อ
อืม
มันก็ไปอยู่แต่ป้าคือเดียว
อืม
อ่าอ่า
เพราะว่าบ้านควนบุญดังเดะสมัยนั้น
แม่นเบิดแหล้วอันพี่สาวอันเมียผู้ใหญ่นะก็อยู่แต่ป้านั่นก็ได้
อืม อืม
เออพี่สาวเมียผู้ใหญ่นะสาวเกี้ยวนะ
จนกระทั่งรเก้าเพิ่นมาควนบุญนั่นตอนนั้นป้าออกแล้วบ่ออกจากป่าแล้วบ่
ออกมาแล้วละมั้ง
อ๋อที่เรามาเยี่ยมเนาะที่มีภาพมีหยังอยู่โรงเรียนควนบุญน่ะอืมก็เลยบ้านควนบุญ
อืม สมัยตะกี้นะ
ถึงมีถนนคุมื้อได้ถนนก็ญ้อนญ้อนนั่นนี่แหละญ้อน
สมัย สมัยตะกี้นะ
เอาความเจริญมาใส่ให้
สมัยตะกี้นะมันกดบุญนะมีโรงเรียนนะเขามีเบิมทหารได้
อ๋อ
มีทหารเขาขุดเบิมทั่วเลยมีทหารฝรั่งมาเต็มอยู่หั่นน่ะ
อืม อ๋อ
อืมหลายขุดเป็นเบิมเบิมเขาลงไปชั้นล่างเลยมันเป็นอัน เขาเอิ้นอีหยังว่าใต้ดินนะ
อ๋อครับ
มีได้แถวบ้านกุดบุญน่ะรอบเบิดเลยเขาขุดนะ
อ๋อโอ้
แล้วก็เครื่องบินนี่ก็มาลงดุขนาด
<laughs>
มาลงในบ้านนะ
อืม
อ่า
อาก็
ประวัติคร่าว
คร่าวๆก็คืออยากถามนานแล้วเพราะว่า เพราะว่าจากปากคนที่เคยอยู่ป่าตรงๆ ไม่เคยได้เราก็ไม่ค่อยสัมภาษณ์ก็เห็นเพื่อนผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
ค่อยพาเจ้าไปบ้านอันนั้นแล้วเจ้าไปสัมภาษณ์เลย
ยัก น้องบัว
อัน
ครับครับ
อันหมู่ค่อยค่ะ พ่อพ่อลาแล้วเป็นหัวหน้าเลย
อ๋อ
เหรอครับโอ้
เออ
บ้านหนองบัว
อยากไปนำเด้ยาย
เออ
ชวนหน่อยเด้อ
บ้านหนองบัวอยู่แม่มันทำขามนะบ่ถ้าชอบทำขามนะบ่
บ้านหนองบัวเสียงปืนแตกครั้งแรกนะ
อ๋ออ๋อ
ไปทางเรนูพู้
อยู่บ้านหนองบัวเหรอ เสียงปืนแตกครั้งแรก
อ่า อืม
มันอยู่นครพนม
อ๋อ
เสียงปืนแตก วันบันเสียงปืนแตกก็เอิ้น
วันเสียงปืนแตกครั้งแรกอยู่ที่ไหนเขาต้องถามผู้ใดตอบบ่ได้ก็แสดงว่าบ่แม่นสหาย
เออ อืมมันอยู่แถวๆใกล้ๆนาแก่นะอืมแม่น
ผู้ใดผู้ใดตอบบ่ได้ก็ของปลอม อื
<laughs>
ม
วันเสียงปืนแตก ปีสองพันสิบเอ็ด
อืม